เมื่อเกิดปฏิสุขสัมโพชฌงค์แล้วนะครับ ก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดปัสสติสัมโพชฌงค์นะครับ อิ่มกายอิ่มใจในการปฏิบัติธรรมภาวนานะครับ เมื่อปัสสติสัมโพชฌงค์เป็นปัจจัย ทำให้เกิด สมาธิสัมโพชฌงค์นะครับ นั่นก็คือดวงจิตตั้งมั่น อยู่กับ คำสอน นะครับอยู่กับการ วิจัยสอดส่องเฟ้นหาธรรมนะครับ ของพุทธองค์นะครับ สัตว์ก็จะแยกออกมานะครับสัตว์ก็ยังมีสังขารนะครับ สัตว์มี เวทนา นะครับสัตว์มีสัญญาสัตว์มีสังขารนะครับสัตว์เป็นพลังงานผู้ไม่ตายนะครับซึ่งมาติดอยู่กับขันธ์ห้าซึ่งมีรูป ดินน้ำไฟลม นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในขันธ์ห้า มีเวทนา มีสัญญาสังขารแต่สัตว์ ไม่มีรูป นะครับสัตว์มาติดในรูป ของขันธ์ห้านะครับ ดังนั้นตาม มหาพสูตรในเรื่อง ปฏิจจสุปบาท สายเกิดนั่นคือสมุทัยนะครับ อวิชชา เป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขารทั้งหลาย อวิชชาใคร เป็นผู้มีอวิชชา พุทธองค์ก็ไม่ได้บอกเอาไว้ เพียงแต่กล่าวขึ้นมาลอยๆว่าอวิชชาเป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขารทั้งหลายในที่นี้ก็คือสัตว์มีอวิชชา เป็นปัจจัย ทำให้เกิดสังขารทั้งหลายนะครับแล้วก็เติมสัตว์นะครับ ลงไปเป็นประธาน สังขารทั้งหลายเนี่ยก็คือสังขาร ของสัตว์นะครับสังขารจะมีสองตัวนะครับ สัตว์ที่มาติดกับขันธ์ห้าก็อยู่ในสังสารวัฏก็อยู่ในผืนนาเลวนะครับอยู่ในผืนนาปานกลางและอยู่ในผืนนาดีนะครับซึ่งสัตว์เป็นอายตนะ ภายในชั้นแรกสุดลึกสุด มาอาศัยมาติดอยู่กับขันธ์ห้านะครับ อวิชชาสัตว์มีอวิชชาเป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขารทั้งหลายนะครับ ก็คือสังขาร ของสัตว์นะครับซึ่งมีเวทนา สัญญาสังขาร นะครับ แต่ ไม่มีรูปขันธ์นะครับ มีการรับรู้ นะครับมีการรับรู้ต่อ จะเรียกว่า เหมือนกับ วิญญาณและดวงจิตของขันธ์ห้านะครับแต่ในที่นี้ ก็ ไม่ขอกล่าวถึงการ ว่าสัตว์ มีวิญญาณ และดวงจิตนะครับเพราะสัตว์กับขันธ์ห้าแยกออกจากกันนะครับแต่ถ้าละลายเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับวิญญาณของ ขันธ์ห้า ดวงจิตของขันธ์ห้า ก็จะเป็น วิญญาณ ของสัตว์และดวงจิตของสัตว์ย้ำนะครับถ้าละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตามที่กล่าวมาก็คือ วิญญาณของขันธ์ห้า ดวงจิตของขันธ์ห้า